มา test กัน ปิดสวิตช์จากสวิตช์ที่ปิดไว้กดปุ่มทิปค้างไว้ เปิดไฟหน้า เปิดสวิตช์ on ปิด เปิด ปิด แล้วก็กดอันนี้ลงไป3ครั้ง มันก็จะเริ่มวิ่ง ท่านเน้นท่านเน้น เปิดไฟให้สว่าง กดอีกมันก็วิ่งอีก ใหม่ดิ ไฟปิดสวิตช์ กดปุ่มนี้ค้างไว้เอาแม่งมืด กดปุ่ม เปิดไฟ พอเปิดสวิตช์ on แล้ว ให้รีบปิดเปิดปิดไฟ พอปิดเปิดปิดไฟเสร็จก็ให้กดปุ่มไอทิปเนี่ย เข้าไปประมาณ ไม่เกิน5ครั้ง อ่ะ เปิดไฟนะผมเปิดไฟแล้ว เปิดสวิตช์ on ให้พวกไฟหน้าปัดมันติด ปึ๊บ แล้วก็ปิดเปิดปิด แล้วก็กดอันนี้ลงไป1 2 3 3ครั้งเรียบร้อย มันก็จะวิ่งทะเลติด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  สนุกสนาน พอลงมาแล้วกดอีกครั้งมันก็จะวิ่งอีก ตัวเลขจะเป็น888หมด เป็นเลข8หมดทุกอัน ไฟเกียร์จะวิ่งวนระหว่าง เนี่ย D 2 1แล้วก็เป็นไอ OD เนี่ย ODD อะไร OD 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 เนี่ย220โอ้ทะลุใหม่เลย โอเคครับ